โยโยโยบ่ายสามตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางนะครับเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานคลึงลูกหนังด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับคลึงเน้นทีมเดียวผมเลือกเอาเกมเวลาตีสองตรงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สองในกลุ่ม เอ นะครับลิเวอร์พูลจากอังกฤษจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากฮอลแลนด์ครับลิเวอร์พูลออกสตาร์ทเกมแรกด้วยการบุกไปแพ้นาโปลีมาหนึ่งต่อสี่นะครับแต่ก็ได้พักมาเต็มๆครับหลังจากที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยเลื่อนการแข่งขันครับก็เริ่มมีผู้เล่นที่ทยอยหายเจ็บกลับมานะครับ list ตัวเจ็บยังเป็นเซนเตอร์อย่างโกนาเต้นะแล้วก็ตรงกลางอย่างนาบีเกต้าจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมนะครับที่เหลือเนี่ยหายเจ็บกลับมาครับเจอมาติปน่าจะกลับมายืนคู่กับเฟอร์กิลฟานไดนะครับในขณะที่แผงกลางเตียโก้คันทาร่ากลับมาเล่นกับฟาบินโยครับแนวรุกตัวเลือกเพียบเลยครับเดียโก้โชต้ากลับมาเป็นตัวเลือกหลุยส์ดิอาสน่าจะลงตัวจริงแน่ครับเช่นเดียวกับโมซาร่าที่เหลือต้องเลือกระหว่างดาวินนูนเยสโชต้าหรือว่าโรเบโตฟีมิโน่นะครับต้องเดาใจเจินคล็อปเลยครับในขณะที่อาแจ็คออกสตาร์ทเกมแรกด้วยการเปิดบ้านถล่มกลาสโกเรนเจอร์มาสี่ประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มในลีกก็สุดยอดนะครับชนะมาหกนัดรวดในลีกครับตัวหลักๆมีเอสันอาวาเรสมิดฟิลด์ชาวเม็กซิโกครับแนวรุกดูซานทาดิตซีเฟนเบิร์กไวนะครับแล้วก็กองหน้าเป็นโมฮัมเหม็ดดูคูดุสนะครับกองหน้าชาวกาหน้าวัยยี่สิบสองปีครับต้องบอกว่ายิงประตูมาสามนัดติดต่อกันในทุกรายการนะครับถือว่าฟอร์มดีมากครับเจอผลล่าสุดคือปี สองพันยี่สิบ ในรอบแบ่งกลุ่มปรากฏว่าลิเวอร์พูลเอาชนะด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ทั้งเหย้าและเยือนนะครับแน่นอนก่อนเกมลิเวอร์พูลถูกยกให้เป็นต่อแน่ครับคือผมมองว่าถ้าดูจากฟอร์มลิเวอร์พูลดูเป็นรองอาแจ็คด้วยซ้ำไปนะครับอย่างที่ทราบกันว่าปัญหาภายในทีมเยอะครับมีปัญหาผู้เล่นอาการบาดเจ็บแล้วก็เกมรับดูมีปัญหาครับโดยเฉพาะการเล่นในเกมล่าสุดทั้งเทรนต์อาร์โนแล้วก็รวมไปถึงโจโกเมสนะครับแต่ว่าตามข่าวเทรนต์น่าจะยังได้ออกสตาร์ตตัวจริงในขณะที่โจโกเมสน่าจะต้องกลับไปที่มานั่งสำรองนะครับแต่ว่าการได้เตียโก้คันเทราฟิตสมบูรณ์กลับมาในแดนกลางนะครับแถมแนวรุกอย่างเดียโก้โชต้ากลับมาฟิตสมบูรณ์นี่ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับดูแล้วลิเวอร์พูลน่าจะเป็นโมเมนตัมที่สำคัญนะครับเกมแรกแพ้เละมาแล้วครับเกมนี้ยังไงก็ต้องสามแต้มอาแจ็คอาจจะเป็นทีมที่ดีครับแต่ว่าผมว่าถึงเวลาที่ลิเวอร์พูลจะคืนฟอร์มนะครับเกมแบบนี้เชียร์ลิเวอร์พูลที่หนึ่งประตูครับหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองให้เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นคลึงลูกหนังเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย